สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานไป 7 เข้ามา 6 ตายแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ ก็คือมายอร์กาแพ้ลาคอรุนยา 0-1 นั่นเองครับ ส่วน 6 คู่ที่เข้าก็มีราชบุรีชนะระยอง 4-2 เอลเช่ชนะเออิบาน 1-0 บาเลนเซียชนะสปอร์ติ้งกิคอน 2-0 เชลซีชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-1 FC ทูนอัดวินเดอร์ทูไป 4-1 แล้วก็เซนกันเล่นชนะซียงไป 3-1 ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุยกันต่อครับ และวันนี้วันพุธที่ 17 ธันวาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพของอังกฤษ 2 คู่ลีกสูงสุดสวิตเซอร์แลนด์ 2 คู่ที่เหลือก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนลีกสูงสุดสกอตแลนด์แล้วก็ฟุตบอลถ้วยโกปาโดเรของสเปนอย่างละคู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกันก่อนก็เล่นครับแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนำดินสโมสรจากเวียดนาม คู่นี้เตะกันเวลา 19 นาฬิกาครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นอกจาก Bangkok United กับนำดินแล้วเนี่ยก็จะมี JDT หรือว่ายะโฮดารุนักซิมสโมสรของมาเลเซียสวาเรียงจากแคมโบเดียไลออนซิตี้เซลเลอร์สจากสิงคโปร์และก็ฉานยูไนเต็ดจากเมียนมาด้วยครับ โดย Bangkok United เนี่ยตอนนี้แข่งมา 2 นัดไม่ชนะใครเลยครับ นัดแรกบุกไปถูก JDT อัดมา 4-0 เกมที่ 2 เปิดบ้านเสมอ Lion City Sailors 2-2 ทำให้ BU เนี่ยเสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 2 ประตูเสีย 6 ประตูเก็บได้แค่แต้มเดียวอยู่อันดับ 5 ครับ ขณะที่นำดินเนี่ยแข่งมา 2 นัดชนะรวดเลยครับ นัดแรกเปิดบ้านเฉือนชนะสวายเรียงจากแคมโบเดียไป 2-1 ส่วนเกมที่ 2 นำดินก็บุกไปเอาชนะฉานยูไนเต็ดถึงเมียนมามา 3-0 รวม 2 นัดนำดินยิงไป 5 ประตูเสียแค่ประตูเดียวเก็บไป 6 คะแนนเต็ม เป็นรองจ่าฝูงครับ ส่วนผลงานในไทยลีกตอนนี้ Bangkok United เนี่ยอยู่ที่ 4 ครับ แข่ง 15 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 3 เก็บไป 26 คะแนน ขณะที่นำดินผลงานในลีกเวียดนามตอนนี้อยู่ที่ 10 ครับ แข่ง 10 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 นัดเก็บไป 10 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเคยเจอกันมา 2 ครั้งในศึก AFC Champions League 2 ฤดูกาลที่แล้วนั่นเองครับ นัดแรกเนี่ยเสมอกันที่บ้านของนำดิน 0-0 ส่วนเกมที่ 2 เป็น Bangkok United ที่เปิดบ้านเอาชนะนำดินไป 3-2 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ย Bangkok United ชนะ 2 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้อยุธยายูไนเต็ดในเกมลีกมา 1-3 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย Bangkok United ทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 7 นัด แต่ว่า 6 นัดหลังเนี่ย BU ขาดทุนทุกนัดเลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากเวียดนามอย่างนัมดิน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 3 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดนำดินเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มอีสเทิร์นสโมสรจากฮ่องกงในศึก ACL2 แบบน่ากังขาไป 9-0 แต่สุดท้ายก็ตกรอบอยู่ดีเพราะว่ารวมแล้วเนี่ยก็ยิงประตูได้น้อยกว่าราชบุรีของไทยเรานั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยนำดินทำกำไรได้แค่ 2 นัดขาดทุนไป 7 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ Bangkok United เจ้าบ้านต่อ 0.25 ปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ Bangkok United อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่า 2 นัดที่ผ่านมาในรายการนี้เนี่ย Bangkok United จะยังไม่ชนะใครในขณะที่นำดินชนะรวดมาก็จริงครับ แต่ว่าถ้าดูจากคู่แข่งแล้วเนี่ยต้องบอกว่า BU เจอของหนักทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JDT หรือว่า Lion City Sailors เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะเหนือกว่าสวายเรียงแล้วก็ฉานยูไนเต็ดที่เจอกับนำดินครับ ถามการเจอกันของคู่นี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย Bangkok United ไม่แพ้นำดินเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้ BU ได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากเวียดนามอย่างนำดินได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ Bangkok United ชนะนำดิน 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ Bangkok United จะชนะเนี่ย 65% ส่วนนำดินโอกาสชนะ 15% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ BU บูกระจายครับผม คู่ที่ 2 ไปกันที่ฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้เตะกันเวลา 2:30 นตามเวลาบ้านเราครับ ผลงานในลีกตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 16 นัดชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 4 นัดเก็บไป 34 คะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดผลงานในลีกอยู่ที่ 15 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 นัดเก็บไป 20 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 4 นัดและเสมอกัน 1 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้1-0 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 8 นัดแพ้ 2 นัด 5 นัดหลังเรือใบชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดก็บุกไปอัดคริสตัลพาเลสในเกมลีกมา 3-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10 นัดที่ว่าเนี่ยเรือใบสีฟ้าทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด 10 นัดหลังทุนรายการเนี่ยชนะ 5 นัดแพ้ 4 นัดเสมอ 1 นัด ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอลีดส์ยูไนเต็ดในเกมลีก1-1นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยผึ้งพิฆาตทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอน 1.5 และน่าจะไหลลงมาที่ 1 ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ร้อนแรงกว่าเยอะครับ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเรือใบสีฟ้าชนะรวดเลยนะครับ ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย5นัดหลังสุดแพ้ไป 3 นัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะเกมนอกบ้าน 4 นัดหลังเบรนท์ฟอร์ดแพ้รวดเลยครับ โดยเกมนอกบ้านนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปถูกสเปอร์อัดมา 2-0 แถมการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นฝ่ายชนะไปถึง 4 นัด โดยที่เบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะซิตี้เลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้เรือใบสีฟ้าได้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้ครับ 1 เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ด2เพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเนี่ย 75% ส่วนเบรนท์ฟอร์ดโอกาสชนะแค่ 8% แล้วโอกาสเสมอกัน 17% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่เรือใบสีฟ้าได้สมรายเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ต่อมายังเป็นเกมคาราบาวคัพอีกคู่หนึ่งครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของฟูลแลมคู่นี้เตะกันเวลาตี 35 นาทีครับ ผลงานในลีกตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ที่ 12 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 นัดเก็บไป 22 คะแนน ส่วนฟูลแลมเนี่ยอยู่ที่ 14 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 นัดเก็บไป 20 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 9 ครั้งหลังสุดเนี่ยฟูลแลมชนะนิวคาสเซิล2 นัด ส่วนนิวคาสเซิลชนะฟูลแลมไป 7 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ 25 ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็เป็นนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านชนะฟูลแลมไป2-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังชมรายการเนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกแพ้ซันเดอร์แลนด์ในเกมลีกมา 0-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 6 นัดครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างฟูลแลม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ในเกมลีกมา 3-2 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยฟูลแลมทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้นิวคาสเซิลต่อ 1 ลูกและน่าจะลงมาที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของฟูลแลมอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานช่วงหลังๆเนี่ยดูเหมือนว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลชนะ 2 นัดแพ้ไป 1 นัด ในขณะที่ฟูลแลม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด แต่ว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของฟูลแลม 2 นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลยนะครับ ก็มีบุกไปเอาชนะสเปอร์ 2-1 และเกมล่าสุดก็เอาชนะเบอร์ลี่มา 3-2 แถมการเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดเนี่ยฟูลแลมเป็นฝ่ายชนะนิวคาสเซิลไป 2 นัด โดยที่สาลิกาดงชนะฟูลแลมแค่นัดเดียวเองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าในเวลา 90 นาทีฟูลแลมไม่น่าจะแพ้นิวคาสเซิลครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้นิวคาสเซิลชนะฟูลแลม 2-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลจะชนะเนี่ย 58% ส่วนฟูลแลมโอกาสชนะ 20% และโอกาสเสมอกัน 22% ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้ฟูลแลมสู้ได้และสกอร์น่าจะไหลไปทางสูง ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปฟูลแลมก็แจ่มเหมือนกันครับผม คู่ที่ 4 ข้ามไปที่สวิสซูเปอร์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์กันครับยังบอยส์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Grasshopper คู่นี้เตะกันเวลา 2:30 ครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ยังบอยส์อยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 17 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 4 นัดเก็บไป 29 คะแนน ขณะที่ Grasshopper เนี่ยอยู่ที่ 11 หรือว่ารองบ๊วยนั่นเองครับ แข่ง 17 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 9 นัดเก็บไป 14 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 5 ครั้งหลังสุดเนี่ย Grasshopper ชนะ Young Boys 2 นัดเสมอกัน 2 นัด โดยที่ Young Boys ชนะ Grasshopper เป็น 1 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ 30 ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งเกมนั้นเสมอกันที่บ้านของ Grasshopper ไป 3-3 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยยังบอยส์ชนะ 4 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดยังบอยส์เพิ่งจะเปิดบ้านอัดลูเซนในเกมลีกไป 2-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยยังบอยส์ทำกำไรไป 6 นัด ขาดทุน 3 นัด ฝั่งผู้มาเยือนอย่าง Grasshopper 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 6 นัด นัดล่าสุด Grasshopper เพิ่งจะบุกแพ้ซียงในเกมลีกมา 0-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย Grasshopper ทำกำไรไป 3 นัด ขาดทุน 7 นัด 4 นัดหลังเนี่ย Grasshopper ขาดทุนทุกนัดเลยครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ยังบอยส์เจ้าบ้านต่อ 1 ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 3.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของยังบอยส์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ายังบอยส์ดูดีกว่าครับ โดยเฉพาะสถิติการเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดยังบอยส์ไม่แพ้ใครชนะไปถึง 4 นัด 3 นัดหลังที่เล่นเกมเย้าพวกเขาชนะรวดเลยนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านอัดลูเซนไป 2-0 ในขณะที่ Grasshoppers เนี่ย2นัดหลังในลีกแพ้รวดเลยครับ ก็มีแพ้เซเวตคาบ้าน 0-1 และเกมล่าสุดก็บุกไปถูกซียงอัดมา 1-0 ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ยังบอยส์ได้เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาน่าจะเอาชนะ Grasshopper ได้ครับ 1 เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ด2เพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ยังบอยส์ชนะ Grasshopper 3-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ยังบอยส์เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 68% ส่วน Grasshopper โอกาสชนะ 12% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ยังบอยส์สอย Grasshopper ครับผม คู่ต่อมาลูเซนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเซลคู่นี้เตะกันเวลา 2:30 ครับ ลูเซนในลีกตอนนี้อยู่ที่ 10 ครับ แข่ง 17 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 7 นัดเก็บไป 18 คะแนน ขณะที่บาเซลเนี่ยอยู่ที่ 4 ครับ แข่ง 17 นัดชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 5 นัดเก็บไป 28 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ 2 นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ 28 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลูเซนที่บุกไปเอาชนะบาเซลได้2-1 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยลูเซนชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 6 นัด แต่ว่า 2 นัดหลังลูเซนแพ้รวดเลยครับ ก็มีบุกไปถูก FC ทูนอัดมา 4-1 และเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ยังบอยส์มา 0-2 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยลูเซนทำกำไรได้แค่นัดเดียวโดยที่ขาดทุนไป 7 นัดด้วยกันครับ ขณะที่บาเซล 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 3 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดบาเซลเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอโลซานในเกมลีกไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดที่ว่าเนี่ยบาเซลทำกำไรได้แค่นัดเดียว 8 นัดหลังขาดทุนทุกนัดเลยครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาเซลทีมเยือนต่อ 0.25 ปปลาตากลมและน่าจะไหลขึ้นไปที่ 0.5 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.25 และน่าจะลงมาที่ 3 ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งบาเซลดีกว่าครับ โอเคแล้วว่าผลงานที่ผ่านมาของบาเซลเนี่ยอาจจะดูแกว่งไปแกว่งมาบ้างอะไรบ้างก็จริง แต่ว่าเกมนอกบ้าน 2 นัดหลังพวกเขาชนะรวดเลยนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปอัดวินเตอร์ทูมา 2-1 ในขณะที่เจ้าบ้านอย่างลูเซนเนี่ยไม่ชนะในลีกมา 5 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วแถมเป็นการแพ้ไปถึง 4 นัด 3 นัดหลังสุดในลีกเนี่ยลูเซนแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดก็บุกแพ้ยังบอยส์มา 0-2 ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าบาเซลจะบุกไปเยือนลูเซนแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ลูเซนชนะบาเซล 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ลูเซนเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 38% ส่วนบาเซลโอกาสชนะ 35% และโอกาสเสมอกัน 27% ครับ ซึ่งแอดมินขอแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปบาเซลบุกเฉือนเจ้าบ้านครับผม คู่ที่ 6 ไปกันที่ศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างครับ ดันดียูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลติกคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ ดันดียูไนเต็ดในลีกตอนนี้อยู่ที่ 8 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 5 นัดเก็บไป 17 คะแนน ขณะที่เซลติกเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 15 นัดชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 นัดเก็บไป 32 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่ที่ 10 ครั้งหลังสุดเนี่ยดันดียูไนเต็ดไม่ชนะเซลติกเลยครับ เป็นเซลติกที่เอาชนะดันดียูไนเต็ดไป 8 นัดเสมอกัน 2 นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัดเนี่ยเซลติกก็ชนะดันดีทั้งไปและกลับครับ นัดแรกเซลติกเปิดบ้านอัดดันดียูไนเต็ดไป 3-0 ส่วนเกมที่ 2 เซลติกก็บุกไปถล่มดันดีถึงบ้านมา 5-0 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดของดันดียูไนเต็ดเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง 10 นัดซึ่งพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ก็คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเซนต์แมเรนไป 3-1 นั่นเอง ที่เหลือ 9 นัดดันดียูไนเต็ดเสมอ 6 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดดันดียูไนเต็ดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอมาเทเวลไป0-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยดันดียูไนเต็ดทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ในขณะที่เซลติก 10 นัดหลังทุนรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 4 นัด แต่ว่า 3 นัดหลังเซลติกแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้เซนต์แมเรนในเกมบอลถ้วยมา1-3 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยเซลติกทำกำไรได้แค่ 2 นัดขาดทุนไป 7 นัด 4 นัดหลังเนี่ยเซลติกขาดทุนทุกนัดเลยครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เซลติกทีมเยือนต่อ 1.25 และน่าจะไหลลงมาที่ 1 ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งเซลติกดีกว่าครับ โอเคแหละว่าเซลติกเนี่ยเพิ่งแพ้รวดมา 3 เกมติดก็จริง แต่ถ้านับเฉพาะเกมลีกเนี่ย 6 นัดหลังสุดเซลติกชนะไปถึง 5 นัดแพ้แค่นัดเดียวเองนะครับ ในขณะที่ดันดียูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาไม่ชนะในลีกมา 7 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ 20 ครั้งหลังสุดตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาเนี่ยดันดียูไนเต็ดไม่ชนะเซลติกเลยครับ เป็นเซลติกที่เอาชนะดันดียูไนเต็ดไปถึง 16 นัด 3 นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเซลติกชนะรวด ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเซลติกจะบุกเยือนถิ่นดันดีเนี่ยแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ 1 เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ด2เม็ด3เพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เซลติกชนะดันดียูไนเต็ด 4-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ดันดียูไนเต็ดเจ้าบ้านจะชนะแค่ 10% เท่านั้น ส่วนเซลติกโอกาสชนะ 78% และโอกาสเสมอกัน 12% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเซลติกไม่น่าพลิกครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่ฟุตบอลถ้วยโกปาเดลเรย์ของสเปนกันครับอาลาเบสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 3ครับ ผลงานในลีกตอนนี้อาลาเบสอยู่ที่ 12 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 8 นัดเก็บไป 18 คะแนน ขณะที่เซบีย่าเนี่ยอยู่ที่ 9 ครับ แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 นัดเก็บไป 20 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยอาลาเบสชนะเซบีย่า 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แต่ว่านัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ 20 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเซบีย่าที่บุกไปเอาชนะอาลาเบสได้2-1 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยอาลาเบสชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้เรอัลมาดริดในเกมลีกคาบ้านไป1-2 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยอาลาเบสทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัด ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเซบีย่า10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดเซบีย่าเพิ่งจะเปิดบ้านอัดเรอัลโอเบโดในเกมลีกไป4-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเซบีย่าทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 6 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาลาเบสเจ้าบ้านต่อ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 2.25 และน่าจะลงมาที่ 2 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเซบีย่าอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าอาลาเบสไม่ได้เหนือกว่าเซบีย่าขนาดนั้นครับ 6 นัดหลังสุดรวมทุกรายการในอาลาเบสชนะ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด ในขณะที่เซบีย่า 6 นัดหลังสุดชนะ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด 3 นัดหลังเซบีย่าไม่แพ้ใครเลยครับ แถมการเจอกัน 2 ครั้งหลังสุดเซบีย่าก็ไม่แพ้อาลาเบสนะครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เนี่ยเซบีย่าก็บุกไปชนะอาลาเบสได้ 2-1 ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าเซบีย่าไม่น่าจะแพ้อาลาเบสครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เซบีย่าชนะอาลาเบส 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่อาลาเบสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 30% ส่วนเซบีย่าโอกาสชนะ 45% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเซบีย่าไม่น่าแพ้ครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกก็อยู่ Bangkok United ที่สกอร์สูงครับ คู่ที่2ให้อยู่ manchestercity ที่สกอร์สูง คู่ที่3ให้ไปฟูลแลมที่สกอร์สูง คู่ที่4เนี่ยให้อยู่ยังบอยส์ที่สกอร์สูงครับ คู่ที่5ไปบาเซลที่สกอร์สูง คู่ที่6ให้ไปเซลติกที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายไปเซบีย่าที่สกอร์สูงอีกคู่นึงครับผม เอาก็สูงเบิร์นละบันเนี่ย และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆ มาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ